เบรนท์ ชูสเตอร์ เป็นนักฟุตบอลและโค้ชชาวเยอรมันที่มีเรื่องราวในชีวิตค้าแข้งที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตัวอย่างเรื่องราวเด่นๆ ที่มักถูกพูดถึง และทำให้เขาน่าสนใจมีดังนี้ หนึ่ง เทวดาผมทองผู้ทรงพรสวรรค์ และอารมณ์ศิลปินสูง คุณภาพคับแก้ว ชูสเตอร์เป็นกองกลางที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขา มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลที่แม่นยำ โดยเฉพาะการวางบอลยาว สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ที่เข้าเป้าอย่างน่าทึ่ง และลูกยิงที่ส่งพลัง เป็นกำลังหลักของบาซ่า เขาเป็นหัวใจสำคัญของบาร์เซโลนาตลอดช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเป็นที่รักของแฟนบอล แม้จะมีปัญหาด้านวินัยในภายหลัง สอง การตัดสินใจลาทีมชาติเยอรมันอย่างรวดเร็ว อำลาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี หลังจากคว้าแชมป์ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชูสเตอร์ตัดสินใจอำลาทีมชาติเยอรมนีตะวันตก เมื่ออายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี ท่ามกลางศักยภาพที่ยังไปได้อีกไกล โดยให้เหตุผลเรื่องความไม่พอใจในการปฏิบัติของทีมงานและสื่อ รวมถึงต้องการให้เวลากับครอบครัว ความเสียดาย การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้เขาพลาดโอกาสร่วมทีมชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันเก้าสิบ ซึ่งเขายอมรับภายหลังว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย และเกิดจากความใจร้อนในวัยเยาว์ สาม ผู้เล่นที่กล้าหาญในการย้ายข้ามคู่แค้น เป็นตำนานขบถลูกหนังที่